สวัสดีครับทุกคนแล้วขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น EP ที่น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่าผมได้เอามาจากการประกาศและการของนิตยสาร Forbes ครับ ว่าเฮ้ยผู้เล่น NBA คนไหนที่มีรายได้ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเนี่ยรวมกันทั้งหมดมากที่สุดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถกดคอมเมนต์ไว้ได้เลย รวมถึงกระแทกไลค์นะครับ ให้มันถึง 10,000 ไลค์เร็วๆก่อนที่ช่อง Double Clutch จะจบสิ้นปีนี้ด้วย โอ้โห จะดีใจเป็นอย่างมากนะ โอเค แล้ววันนี้ครับจากที่มีคอมเมนต์ว่า เฮ้ย แอดมินครับช่วยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ All Star หน่อย แน่นอนว่าผมก็มีแน่นอนอยู่ในใจนะ แต่ทว่าผมก็นึกขึ้นได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการทำกิจกรรมร่วมกับทุกคนนั่นเอง คือผมคิดว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยแหละ จะแบบว่าให้ทุกคนคอมเมนต์กันมานะครับ ไม่ว่าคลิปไหนก็ได้ แต่เอาเป็นคลิปหลังจากวันนี้ละกันเนาะ มาคอมเมนต์ในคลิปไหนก็ได้ครับ ที่ผมจะปล่อยหลังจากนี้ในช่วงระยะเวลาอาทิตย์นี้นะ ถึงวันเสาร์แล้วกัน ถึงวันเสาร์หน้า แล้วเราจะมาดูกันครับว่าผู้เล่น All Star ในช่อง Double Clutch เนี่ย จากทุกคนแฟนๆของช่องเนี่ย จะเป็นใคร เดี๋ยวผมจะรวบรวมผลโหวตมาทั้งหมดดีไหมผมว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนน่าจะสนุกดี แต่ว่าเอาแค่ 10 คนเท่านั้นนะ ก็คือ 5 ตัวจริงฝั่ง West แล้วก็ 5 ตัวจริงฝั่ง East ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย โอ้โห มาเล่นร่วมสนุกกัน แล้วก็ผมจะทำเป็นคลิปหนึ่งเลย คลิปพิเศษเลยว่า All Star ของช่องเนี่ยคืออะไรนะครับ มาเล่นร่วมกันนะฮะ ผมว่าน่าจะสนุกมากๆเลย โอเค เพราะฉะนั้นเราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้ก็เลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 ผู้เล่นที่ได้ค่าตัวทั้งในและนอกสนามมากที่สุดนั่นเอง แน่นอนครับ ทุกคนคงรู้ว่าการที่โควิด -19 เข้ามาส่งผลกระทบต่อการกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเราใช่ไหมอย่างไทยพรีเมียร์ลีกหรือว่าต่างๆเนี่ยนอกโลกไม่ใช่นอกโลก โอ้ my god นอกประเทศก็เหมือนกันอย่างเช่น NBA NFL ต่างๆ ซึ่งมันทำให้ salary cap หรือว่าการเพดานเงินเนี่ยมันต่ำลงบ้างครับ แต่ว่าถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ยทางด้าน NBA ถึงแม้ว่าจะเป็นกีฬาอันดับที่ 2 นะของบ้านเขาเนี่ยของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าความ worldwide ในทั่วโลกเนี่ยมันสร้าง impact ได้เยอะกว่า NFL อย่างแน่นอนแล้วก็เห็นได้ชัดเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าเรามองกันที่สถิติตัวเลขที่ผู้เล่นเนี่ยได้รับโหมีถึง 44 คนนะใน NBA ในปีนี้นะครับที่สามารถทำรายได้ไปมากกว่า 25 ล้านเหรียญต่อปีในปีนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับเบสบอลเนี่ยหรือว่า MBL ก็จะมีผู้เล่นเพียง 7 คนใน MBL เท่านั้นนะครับที่ได้มากกว่า 25 ล้านต่อปี รวมถึงผู้เล่น NFL นะที่ได้มากกว่า 25 ล้านต่อปีเนี่ยก็มีเพียงแค่ 12 คนเท่านั้นเอง ซึ่งนี่ก็ผมว่าน่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่บอกได้เหมือนกันว่าทาง NBA เนี่ยมัน global มากกว่ากีฬาอื่นมากแค่ไหนในสหรัฐนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ย้อนกลับไปสักนิดนึงอะครับ ก็ไม่นิดนึงหรอกประมาณ 7 ปีที่แล้วทางด้าน lebron james ครับ ก็เป็นคนที่ครองสถิติอันดับหนึ่งของ NBA มาตลอดนะ 7 ปีติดเลยทีเดียวทั้งรายได้ในสนาม แล้วก็นอกสนามครับ ซึ่งตลอดทั้ง career หรือว่าอาชีพของแกเนี่ยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะได้เงินนะครับถึงประมาณ 1 billion ครับ หรือว่า 1,000 ล้าน US ดอลลาร์นั่นเอง ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยนะ ก็เอา 30 ไปคูณอะง่ายๆ ก็ประมาณ 30,000 ล้านบาท โอ้โห อยากมีอย่างนั้นบ้างนะฮะ เรียกได้ว่าถ้ามีเนี่ย แอดจะแบบ ซื้อคฤหาสน์สักประมาณ 200 หลังปล่อยเช่าเลย อ่ะ ทีนี้เขาก็ได้ไปเทียบชั้นครับ ไปเทียบชั้นกับระดับอย่างไทเกอร์วูด ฟลอยด์เมเวเทอร์ คริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็เลโอเนลเมสซี่นั่นเองที่สามารถทำถึงระดับนี้ได้นะครับ เรียกได้ว่า lebron james ของเราไม่ธรรมดากันจริงๆครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปฟังนะครับว่า 10 อันดับมีใครเนี่ย ผมต้องขอบอกข้อจำกัดก่อนละกันว่าทำไม salary cap เนี่ยถ้าไปเช็คมาแล้ว เฮ้ยทำไมคนนี้มันได้มากกว่าที่ทางด้าน Forbes เนี่ยเขียนไว้ นั่นก็คือเหมือน Forbes เนี่ยต้องเอาไปลด 20% ครับ 20% เนี่ยต้องถูกตัดออกไปอย่างเลบรอนใช่ไหมได้ประมาณ 39.2 ล้านเหรียญ แต่ทว่าการที่เหมือนเป็น agreement ครับ เป็นข้อตกลงของ NBA เขาเรียกว่า escrow account นะ แล้วผมไปแปลมาเนี่ยคือยังไม่แน่ใจมาก แต่ว่าถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ เหมือนจริงๆแล้วทาง NBA จะขอเก็บ 20% นี้ไว้ก่อนนะครับ แบบยังไม่ได้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือต้องลบไป 20% ก่อน ซึ่งทางด้าน lebron james อย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณแบบ 31.2 ล้านดอลลาร์ เพราะว่าต้องเสียไป 8 ล้านดอลลาร์นะฮะ ที่เป็น 20% ที่ได้ตกลงกับทางด้านของ NBA ไว้ ซึ่งอันเนี้ยคือทุกคนนะในของลีก NBA จะเป็นอย่างนี้หมด เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเวลาผมประกาศตัวเลขว่า เฮ้ย ทางด้านคนนี้ได้ salary cap เท่านี้ แต่ว่าพอไปเช็คจริงๆ มันได้มากกว่านั้น ก็เพราะว่า 20% ที่เสียไปเนี่ยแหละครับ มันยังไม่เข้าตัวเขานั่นเองนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่าใครคือผู้เล่นที่รวยที่สุดในปีนี้ละกันเนาะที่แบบนับแค่ปีนี้เท่านั้น อันดับ 10 ครับ ไม่ใช่ใครซูเปอร์สตาร์จากทางด้าน Portland Trail Blazers อย่างเดเมียนลิลลาร์ดนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยได้ total earning นะ หรือว่ารวมแล้วเงินโดยรวมเนี่ยคือ 39 ล้านเหรียญนะครับ จาก salary ของเขาหรือว่าจากการที่เซ็นได้ในปีนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมถึง endorsement ครับ หรือว่ารายได้จากนอกสนามเนี่ยก็ประมาณ 14 ล้านเหรียญนั่นเอง ซึ่งไอตัวที่เป็น 14 ล้านเหรียญของเขาเนี่ย main หลักครับก็คือ Gatorade Bolt 24 Product ครับ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยแหละครับ จาก Gatorade นะ ซึ่งทางด้านเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยก็ได้บอกกับนิตยสาร Forbes ไว้ว่า ผมรู้ว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหม่ แต่ทว่าผมเห็นศักยภาพครับ เขาเห็นศักยภาพในตัวของ Bolt 24 ซึ่งมันน่าจะทำรายได้ได้ดี แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์ดังในอนาคต ทางด้านเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเป็นพรีเซนเตอร์อารมณ์ประมาณนั้นให้กับทางด้าน Bolt 24 นั่นเอง แล้วนอกนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะ รวมถึงจาก Adidas ด้วยถูกไหมรองเท้าของเขา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ในทั้งหมดของปีนี้ทางด้านเดเมียนลิลลาร์ดได้รับไปถึง 39 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ซึ่ง เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เขาได้จาก endorsement เนี่ยก็มีเพียงแค่ประมาณ 35.90% เท่านั้น แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เขาได้รับจากการที่เขาลงเล่นในสนาม Basketball เนี่ยคือประมาณ 64.10% ครับ มาถึงอันดับ 9 ครับ นั่นก็คือทางด้าน Chris Paul นั่นเองที่ได้ยอดรวมเนี่ยไปถึง 40.1 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ถ้านับเป็น salary ของเขาเนี่ยก็คือ 33.1 ล้านเหรียญ แล้วก็ endorsement นะครับ หรือว่านอกสนามคือ 7 ล้านเหรียญนั่นเอง รวมทั้งหมดก็คือการที่เขาเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์จากการเล่นบาสในสนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 82.54% แล้วก็รายได้นอกสนามของเขาเนี่ยคือ 17.46% ครับ เอาจริงๆทางด้าน Chris Paul เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีทางด้านแบบเขาเรียกว่าไงอะไม่ได้มีผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์เข้ามาเยอะครับ โดยที่ 7 ล้านเหรียญที่ผมบอกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนของเขาเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ลงทุนใน Turner Impact Capital นะ แล้วก็ทางด้าน Beyond Meat ซึ่ง 2 อันเนี้ยมันเป็นเหมือนธุรกิจฮะ แล้วทางด้าน Chris Paul เนี่ยก็ได้ไปลงหุ้นแบบได้ไปเป็นส่วนร่วมไว้ แล้วก็อันนี้แหละคือ main หลักใน 7 ล้านเหรียญของเขาที่อยู่นอกสนามนั่นเองครับ แล้วก็จริงๆแล้วปีหน้าเนี่ยเขาได้ option ครับ แล้วก็น่าจะได้ถึงประมาณ 44.2 ล้านเหรียญนะในปีหน้าจากการเล่นบาสในสนามนั่นเอง ซึ่งเป็นสัญญาสุดท้ายแล้วในสัญญา 4 ปีนะครับ ที่ยอดโดยรวมแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ 160 ล้านเหรียญนั่นเอง ปีหน้าก็มีแววว่า Chris Paul เนี่ยอาจจะรวยขึ้นไปอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตามมาถึงอันดับที่ 8 ครับ นั่นก็คือทางด้าน Kyrie Irving นั่นเอง ที่ปีนี้เนี่ยนับรวมทั้งหมดอยู่ที่ 43 ล้านดอลลาร์ครับ โดยแยกเป็น salary ของเขาก็คือ 26 ล้าน ส่วน endorsement หรือว่านอกสนามเนี่ยอยู่ที่ 17 ล้านดอลลาร์นั่นเอง ซึ่งถ้าจะให้แยกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือในสนามที่เขาเล่นก็คือได้ประมาณ 60.7 ไม่ใช่ 60.7 60.47% แล้วก็ทางด้าน salary นอกสนามเนี่ยก็คือ 39.53 ครับ แต่จริงๆคือถ้าเรามองกันดีๆ มันก็แอบปั่นๆนิดนึงนะครับว่าจริงๆ Kyrie น่าจะได้เงินในสนามมากกว่านี้นิดนึงครับ แต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ยคือ just needed a pause หรือว่าการที่เขาหยุดเล่นไปแหละทำให้ทาง NBA ลงโทษเขาแล้วก็เสียไปประมาณ 900,000 ดอลลาร์นะ รวมถึงมีการปรับอีก 50,000 ดอลลาร์ด้วย ซึ่งนั่นก็ลดลงไปประมาณล้านหนึ่งได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็น 26 ล้านนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วรายได้นอกสนามของเขาก่อนหน้านี้ก็คือทางด้าน Pepsi นั่นเองที่เป็น 2018 Uncle Drew ใช่ไหมที่เป็นไวรัลไปเต็มที่เลย แต่ถ้าว่าในช่วงนี้เขาไม่ได้เป็นแล้วรายได้ส่วนใหญ่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ก็น่าจะมาจาก Nike แล้วก็ค่าโฆษณาอื่นๆนั่นเองครับของ Kyrie Irving นะ มาถึงอันดับที่ 7 ครับ ผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะว่านึกไม่ถึงว่าจะเป็นเขานั่นก็คือในด้าน Klay Thompson นั่นเอง ซึ่งปีนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นเลยก็ตามนะครับ แต่ทว่าเขาก็ยังได้รับเงินไปถึง 43.3 ล้านเหรียญนั่นเอง ซึ่ง ค่าตัวของเขาเนี่ยก็คือ 28.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน endorsement หรือว่ารายได้นอกสนามมีถึง 15 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ถ้าแยกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ การที่เขาลงเล่นในสนามเนี่ยได้ถึงประมาณ 65.36%แล้วก็รายได้นอกสนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 34.64%นั่นเองครับ แล้วก็ทางด้านรายได้นอกสนามของ Klay Thompson เนี่ย คือเขาร่วมมือกับทางด้าน Alex Morgan Travis Pastrana แล้วก็ Paul Rodriguez ครับ ในการทำ CBD แบรนด์นั่นก็คือพวก Pain Killer พวกอารมณ์ Counterpain ของบ้านเรา แล้วก็พวก Fitness Recovery นั่นเอง มี Roll On มีอะไรขายพวกนี้ที่เกี่ยวกับการดูแลร่างกายในเชิง Fitness นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ทางด้าน Klay Thompson ก็เหมือนเป็นเจ้าของแบรนด์แบบไปร่วมลงทุนด้วย แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนั่นเองครับ ส่วนจริงๆแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีหลายอย่างเลยนะ ทั้งนาฬิกา Tissot ใช่ไหมทางด้าน Mercedes-Benz แต่ว่าไอตัวที่มันทำรายได้ให้แกมากที่สุดนั่นก็คือ Anta นั่นเอง แบรนด์รองเท้าจากทางด้านจีนนะครับ ซึ่งมันมากกว่า 7 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะในปีนี้ก็คือครึ่งหนึ่งแหละของรายได้นอกสนามของแกส่วนใหญ่มาจาก Anta ทั้งนั้นเลยนะฮะมาถึงอันดับที่ 6 นะครับ นั่นก็คือทางด้านยานิสนั่นเอง The Greek Freak ที่ได้รวมไปทั้งหมดในปีนี้คือ 49 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งถ้าแบ่งเป็นในสนามเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านเหรียญ ส่วน endorsement เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 27 ล้านเหรียญครับ เรียกได้ว่าโหนอกสนามของแกเนี่ยสร้างรายได้มากกว่าในสนามด้วยซ้ำนะ แล้วก็ในอนาคตเขาน่าจะมีค่าตัวมากกว่านี้อีก เพราะว่าเขาเพิ่งเซ็นcontract 5 year 228 ล้านดอลลาร์นะ ซึ่งเป็น เรียกได้ว่าเป็นสัญญาที่หนักหนาแล้วก็เรียกว่าร่ำรวยที่สุดใน NBA เลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ทางด้าน Forbes เนี่ยในที่ผมแปลมาให้ทุกคนฟังเขาไม่ได้พูดกล่าวไว้ว่าทางด้านรายได้นอกสนามของทางด้านยานิส อันเตโตคุมโปเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะ แต่ถ้าล่าสุดก็เหมือนจะมีดิสนีย์ครับที่จะทำเป็นเหมือนหนังของเขาเป็นชีวประวัติของเขานั่นเองที่แบบมาจากกรีซนะแล้วก็น่าจะได้รับเงินไปประมาณหนึ่งทีนี้ผมก็เลยไปหาครับว่าทางด้านยานิสเนี่ยจะได้รับจากทางไหนอีกบ้างนะ ซึ่งก็มีอย่าง Nike นั่นเองครับ มีอย่าง Hulu T-Mobile JBL นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสาย Basketball น่าจะเล่นเกมนี้กันบ่อยอย่าง 2K Sport นั่นเอง คนต่อมาครับก็คือทางด้านเจมส์ฮาร์เดนพี่คราวของเรานั่นเองครับ ที่ตอนนี้เนี่ยได้รับมวลรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็ถ้าแค่ในสนามนะก็อยู่ที่ประมาณ 33 ล้านเหรียญนั่นเอง ส่วนนอกสนามก็อยู่ที่ประมาณ 17 ล้านเหรียญครับ เรียกได้ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ในสนามก็จะได้ถึง 66%ครับ แล้วก็นอกสนามเนี่ยอยู่ที่ 34%แล้วถามว่ารายได้นอกสนามของฮาร์เดนเนี่ยมาจากไหน คือเหมือนเขาจะทำแบรนด์น้ำหอมครับ Pura นะ ที่เปิดตัวตอนปี 2018 นั่นเอง แล้วก็เขาเนี่ยยังมี Adidas อีกที่ได้รับประมาณปีละ 14 ล้านเหรียญนะโหเยอะมากๆ แล้วก็ยังมีที่เขาลงทุนกับเพื่อนอีกครับ ที่ทำประมาณแบบ Body Armor แล้วก็ Art of Sport อะไรอย่างนี้ ซึ่งนี่ก็คือรายได้นอกสนามที่ทางด้าน Harden ไปลงทุน แล้วก็ได้รับกลับมานั่นเองครับ มาถึงอันดับที่ 4 ครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ผมอีกคนนั่นก็คือทางด้าน Russell Westbrook ครับ ที่ปีนี้สามารถสร้างได้ถึง 58.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้ารวมแค่ในสนามเนี่ยก็คือ 33 ดอลลาร์ แต่ถ้าเป็น endorsement เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ซึ่งถ้าแยกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยในสนามก็จะได้ประมาณ 56.97 ส่วนที่เป็นนอกสนามเนี่ยก็จะได้ประมาณ 43.03% ครับ เอาจริงๆคือแกเนี่ยเหมือนจะโดนตัดเรื่อง endorsement ไปบ้างนะครับในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา แต่ทว่า Nike เนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่ายังไง เป็นตัวทำเงินหลักของทางด้าน Russell Westbrook อยู่ ทีนี้เขาก็เหมือนจะทำทางด้าน Robust Car Dealership Portfolio ครับ ที่ทำกับ Dealership จาก Southern California คือจริงๆผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าไอ้ Robust Car ที่เขาพูดเนี่ยมันคืออะไรนะ ถ้าใครสนใจก็อาจจะลองไปหาดูได้นะครับ เอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือรายได้อีกส่วนหนึ่งครับ ที่มาจากนอกสนามของทางด้าน Russell Westbrook นั่นเอง มาถึงทางด้านเควินดูแรนครับ เป็นอันดับที่ 3 นะฮะ ซึ่งรายได้ของเขาทั้งหมดเนี่ยในปีนี้ก็คือ 65.2 ล้านเหรียญนั่นเอง ถ้านับแค่ในสนามก็คือ 31.2 ล้านครับ ส่วน endorsement เนี่ยอยู่ที่ 34 ล้านเหรียญ ซึ่งถ้าแยกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยทางด้าน endorsement นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 52.15%ครับ แต่ถ้าว่าเงินจากการเล่นบาสในสนามเนี่ยอยู่ที่ 47.85%เท่านั้น คือจริงๆ เหมือนเขาจะได้แบบหลายอย่างมากที่เป็น endorsement ของเขารายได้นอกสนามของเขารวมถึง San Francisco based startup ที่เหมือนแกจะไปลงทุนไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมันทำรายได้ให้เขาเนี่ย ตอนนั้นเหมือนที่ทางด้าน Forbes เก็บรายละเอียดมาจะได้ เขาเรียกว่ายังไงกำไรถึงประมาณ 15 ล้านเหรียญนะถึง 14 ล้านเหรียญซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่แล้วถูกไหมแล้วนั่นนะฮะก็คือมาโปะเรื่อง endorsement ไปเรื่อยๆรวมถึงการที่อยู่กับ Nike ด้วยนะ มันก็เลยสร้างรายได้นอกสนามให้เขามากขนาดนี้นั่นเอง นั่นก็คือสำหรับตัวเควินดูแรนต์ครับ และคนต่อมาครับก็เป็นขวัญใจผมนั่นเองนั่นคือทางด้านของ Stephen Curry นั่นเองครับที่สามารถสร้างรายได้ประจำปีนี้นะไปถึง 74.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับซึ่งรายได้จากการเล่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 34.4 ล้านนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ได้ราคามากที่สุดครับใน 4 ปีหลังนั่นเองหลังจากที่เขาเนี่ยสามารถเซ็นสัญญาไปได้ 44 ล้านเหรียญต่อปีนะที่เป็นสัญญาตลอดระยะเวลา 4 ปีเนี่ยของเขา แล้วก็ endorsement ของเขาครับโอ้โหเรียกได้ว่ามากมายถึง 40 ล้านเหรียญนะ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยทางด้านการที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยมันเพียงแค่ 0.24% เท่านั้น แต่ทว่ารายได้นอกสนามของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 53.76% เอาจริงแล้วเนี่ยหลังจากที่ทางด้าน Under Armour ใช่ไหมทำเหมือนทางด้าน Stephen Curry เนี่ยแยกออกมาเป็นแบรนด์เหมือน Jordan Brand ของ Nike ก็น่าจะได้กำไรแล้วก็ได้ค่าตัวต่างๆจาก Under Armour มาเยอะมากๆอยู่แล้วครับ ทีนี้เหมือนแน่นอนแหละครับว่านักบาสดังระดับโลกหลายๆคนตั้งแต่ที่ผมไล่มาตั้งแต่เดเมียน ลิลลาร์ดลงมาใช่ไหมเขาต้องนำเงินไปลงทุนครับเพื่อที่หลังเลิกเล่นเนี่ยมันจะได้มีรายได้ต่างๆเข้ามาจากเงินด้วย ทีนี้เขาก็ไปลงทุนกับหลายๆที่ครับที่แบบเป็นงานของ media เป็นพอดแคสต์ของ Amazon หรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ด้วย ซึ่งเนี่ยแหละครับทำให้ตัวของ Stephen Curry มีเงินที่ได้จากการอยู่นอกสนามเนี่ยถึง 40 ล้านเหรียญนะ นี่ยังไม่นับแบบว่าพวกพรีเซนเตอร์ต่างๆที่เขาไปทำให้อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งในเงินพวกนี้แหละฮะก็คือ 40 ล้านเหรียญที่ผมบอกไปเยอะมากจริงๆ แล้วก็คงไม่ต้องถามครับว่าอันดับหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือใคร ทางด้าน LeBron James King James ของเรานั่นเองที่รวมแล้วเนี่ยก็คือได้เกือบ100 ล้านเหรียญนะในปีนี้นั่นก็คือ 95.4 ล้านเหรียญนั่นเอง ซึ่งถ้าแยกเป็น salary ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็คือ 31.4 ล้านเหรียญที่อยู่ในสนามนะ นับเป็นประมาณ 32.91% เท่านั้น ส่วน endorsement นอกสนามมากกว่าเคอรี่ถึง 24 ล้านเหรียญครับ นั่นคือ 64 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ โอ้โห บ้าไปแล้ว คือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ salary ของเจมส์เกือบเกือบ 70%นะครับ ที่เป็นรายได้จากนอกสนาม รวมถึงล่าสุดเนี่ยนะครับ เขาได้ไปเล่น Space Jam ภาค 2 ใช่ไหม แล้วก็เหมือนทางสำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะเปิดเผยว่าเขาได้ค่าตัวมากกว่า 10เขาเรียกว่าไง 10 ล้านดอลลาร์เหรอ ใช่ไหม ใช่ใช่น่าจะ10 ล้านดอลลาร์จากหนังเรื่องนี้เนี่ย โอ้โห เยอะมากๆ แล้วนี่ยังไม่รวมจาก Nike ค่ะ โฆษณาอื่นๆ การที่แบบว่าเขาโอ้โห มีแบรนด์ โอ้เยอะแยะ รวมถึงหุ้นของลิเวอร์พูลด้วยถูกไหมเนี่ยแหละฮะ คือมันสร้างเม็ดเงินจำนวนมากให้กับ lebron James ถึง 64 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ซึ่งนี่มันแค่ปีนี้นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นว่าทางด้านจอร์แดนคือมีเงินที่ตลอดการเล่นอาชีพเนี่ยตั้งแต่เป็นเขาเข้ามาในลีก NBA เขาสร้างเงินมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญไปแล้วเรียบร้อยครับ ซึ่งนี่ก็คือความสุดยอดครับของผมว่าใครๆหลายคนก็คงจะยกย่องเขามากๆ ให้เป็น GOAT ในช่วงปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเขามีฝีมือที่สุดยอดจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่นอกสนามก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องข่าวเสียด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาสมควรได้รับครับสำหรับ lebron James และนี่แหละครับก็คือ 10 อันดับของผู้เล่น NBA ที่รวยที่สุดหรือว่าได้เงินมากที่สุดในปีนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าจะจับประเด็นสักอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะนั่นก็คือการที่แม้ว่าเราจะมีเงินเยอะมากมายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไปทั้งหมด แต่ถ้าว่ามันสามารถใช้ในการลงทุน สามารถใช้ในการเสริมสร้างต่างๆ ที่ให้เม็ดเงินของเราเนี่ยค่อยๆงอกเงยขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆ นอกจากการที่เราทำงานปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการฟังใครมีคอมเมนต์อะไรต่างๆ หรือว่ารู้กิจกรรมต่างๆของพวกนักบาส NBA เนี่ยที่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ อย่าลืมโหวต Double Clutch All Star นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวร่วมสนุกกันด้วยในท้ายคลิปนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากที่ฟังมาจนจบนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ